มาค่ะเพื่อนๆเบิ่งไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างสูตรบุรีรัมย์นะคะ คือแบบว่าไก่ข้าวโพดเลยเด้อค่ะเด้อเป็นโตนก็สิแล่ออกเป็นขาเป็นชิ้นเป็นปีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ สีสันเป็นจั่งใดคะพี่น้องหมักเองค่ะ สูตรนี้เด้อค่ะเด้อ ไก่ย่างวิเชียรนะคะ นึกอยากค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ย่างค่ะแหมๆนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ คันได้แหมคักดอกค่ะ ไก่ตัวหนึ่งเลยเด้อค่ะเด้อ เอิกมัน เอาไว้แต่เฮ็ดข้าวมันไก่ กินแต่ เบิ่งค่ะ ไก่นี่บ่เหนียวค่ะ ไก่บ้านๆเฮานะคะเนาะบ่เหนียวแห้งเหนียวพอดีๆค่ะ กำลังให้มันแหมๆเด้อค่ะเด้อไก่ย่างค่ะมาเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ด YouTube มา บ่มีผู้ติดตาม <laughs> เจะ บ่มีแนวสิลงเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยว่างได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพยายามหาเวลาอยู่ค่ะ เวลาว่างๆเนาะค่ะมาเฮ็ด ย่างค่ะย่างไฟแบบ ย่างไฟ175เนี่ยค่ะถึง175เนาะค่ะเนาะเปิดเห็นบ่ค่ะ ไก่ย่างนะคะ แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยเหลืองดีแถวว่า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ